ปลายเข้าสองเดือนแล้วล่ะติเนาะอยู่กันเนาะ
เดือนปลาย
เออก็เคยขอหาปู่หาย่าอยู่บ่
เพิ่นบ่โทรให้
บ่รู้ให้บ่จักจ้ะบ่
อืม
มือขอมือหยังนี่จ้ะ
อืม
บ่
ฮะ
มีแต่มือคอแล้วแล้วก็มือที่สองหันโทรหาอ้าย
เออเออเออ
เออ
อ้ายฝากเงินมาให้ห้าแสน
เอ
เออ
อ
ท่านก็บ่ได้โทรเลย
คือได้ยินแม่บุญว่าเรามีเสน่ห์ได้บ่
อืม
เออเพิ่นมีเสน่ห์ได้
อืม มีเสน่ห์
อืม
แต่ว่าเพิ่นบอกคือกันว่า
ก็ให้ผู้สาวฮักสาวหลง
บ่เพิ่นว่าบ่ใส่ทางนั้นเพิ่นว่าใส่ทางเฮ็ดเวียก
อ๋อเพิ่นเพิ่นก็บอกเจ้าอยู่บ่
หางานง่ายเพิ่นว่า
เออ
หาใส่ภายในครอบครัวง่ายอยู่
เออเพิ่นเว้าเจ้าได้
เลย
อ่าแต่ว่าเจ้าได้จะมีหยังอยู่บ่เบิ่งทรงเชิงสิมีอยู่เด้
บ่มีหยัง
เอ้ามีสนอกเสน่ห์นะ
บ่แล้ว
มีอยู่นะเบิ่งเนาะไอ้ท่านบ่พรแล้วบ่แล่นมาหาพี่นะคุยนำโทรศัพท์อยู่
แม่นนั่นแหละ
เนาะ
ก็ได้
แล้วเกิดแล้วไกลนั่นติ
สรุปไผติดเสน่ห์ไผกันแน่นี่ฮะ
<laughs> หาคำตอบบ่เจอได้บัดนี้ก็ได้เนาะ
เนาะ เรายังจมยังเว้าผู้เดียวเราอยู่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ตาจังว่าโอ้ยเนาะอ่าซำบ่ ซำเราผู้กินเหล้าซำเรา บ่เว้าว่าเรา สูบหอกสูบยากะ บ่ตาก็สิว่า นำอยู่ดอกเรื่องทั้งหูทั้งตาบ่เห็นก็อันนี้บ่เหล้าก็เบิด ป้องเลยพี่น้องเนาะ ลายก็บ่แปลกได้บ่ตาว่ะ เอ้านั่นแหละไปกับสาบุญกับมาแล้วพี่น้องเนาะว่าไปหาหมุดหาหมอก็จนบ่กล้าเข้าไปหาผัวนะ เอ้าสบายดีชาวจ้อย
โดย
โดยเนาะ จับนางจับเจือว่าโอ้เฮ็ดคือย่านคือหยังแท้เนาะเอาไปมาเฮือนเจ้าของก็บ่กล้าเข้าพี่น้องเอ้ย เอ้าจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํเด้อพี่น้องเด้อกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเนาะอ่าพ่อน้องมินนี่ Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ก็สาวจ้อยเพิ่นมาแล้วเนาะกาสิถามเพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจังไดหลังจากไปหาหมดหาหมอเนาะว่ามันมีอย่างอยู่บ่ อ่าเอาสาวจ้อยเล่าให้ฟังเบิ่งก่อนน่ะ
บ่มีหยัง
บ่มีหยังบ่ เออใครแน่จัดยันว่าโอ้ยเมื่อนี่ แต่งคันโน่นนี่นั่นเอาเด้อพ่อแม่เจ้าอ่อนยอมไปซั่นซี่โอ้ยเนาะ
บ่มีแต่ บ่สิแต่งผ้าขาวให้ ปู่ย่าตายายเพิ่นแล้วมานำ
เออ
อย่าว่ามา มานำให้กลับก็บ่ฮู้นำ
อืมอืมอืม
บ่ฮอดไสแล้ว
อืมอืมอืม
บ่ได้ฮอดใจ
โดยสบายดี
อ่างนั่งเนาะ
เอ
เด้อ้
ยสบายดี
โอ้ยสบายดี
เป็นจั่งใดก็
เช้าเมื่อยนี่แหละ
อืม โยสาวจอยเราว่า บ่มีหยังสาวจอยเราว่านะ
บ่ได้มีหยังบ่
บ่มีหยังเขายังเมื่อ
เออ เด็กมือชื่อ
อืม
เขายังเมื่อเขาหาเรื่อง
อยาก เอาอยากเมื่อเลยเฮ็ดแบบนี้เลย
เฮ็ดให้ให้เฮาเบื่อเฮานะ
เออ
อืม เนาะบ่มีผู้ใดกล้าอ่าเข้าไปดอกเพราะว่าก็บ่ญาติเราตีดอกพี่น้องเนาะแต่ว่านี่ได้เพิ่นว่าแบบ
อันนี้อันนี้คือเราเฮ็ดเอาไอ้เนาะ
ละลาย
เฮ็ดเอา
เออ อ่ะ
แบบแบบอย่างนี้เลยเฮ็ดเฮ็ดเอา
อย่างนี้ละเฮ็ดเอา
อืม
เฮ็ดไป
จับเจือใครแล้วเนาะ
เฮ็ดก็เฮ็ด แนวเป็นแต่อายก็อายเด้พี่น้องเนาะอ่าบ่แล้วว่าผู้อื่นผู้นั้นผู้นี้เฮ็ด
เนาะ
บ่แม่นผู้อื่นเฮ็ดเด้เฮ็ดเจ้าของเด้แต่ว่าจ้ะ
ตัวเองเฮ็ดตัวเองเนาะ
แต่ว่าข่อยว่าเป็นน้ำดิดเหล้าพร้อมมาแล้วเราเมาเหล้า
ผสมผสาน
อือเอาเหล้าแน่บัดของ อันนั้นเข้าไปแน่บาดนี่
มักอร่อยนี่เนาะ
เออหมักอร่อยแน่บาดนี่โย
มันอำลำที่ที่
มันตีกันได้เนาะ
เออ
อืม มันตีกันได้
ทางบัดแล้วว่าว่าเบิดอันนึงเนาะบัดทาง
อืม
ปลดลุงกันแล้วว่าเบิดชาม
โอ้ อ่า
ผู้เดียวเพิ่นนะ
มันลดโยกเนาะ อ่าแต่ก็คือเว้าแล้วบ่พรเราคนเว้าคือเนาะ
บ่คือ
คือบ่ตาเว้าและ เอฟ ซี เพิ่นก็เว้าอยู่พี่น้องเนาะแต่ใหญ่บ่
บ่ดีแต่ปาก
อ่าแต่ใหญ่อันว่า บ่ตาว่าโอ้ยเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเจ้าบ่ดีเฮ็ดที่บ่ตาก็บ่ว่าแหล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นก็มิ่นมาอยู่
เนี่ย
ผัวสาวจ้อยคนนี้นี่บ่ธรรมดาเด้อเพิ่นว่า
เอฟ ซี
อืม
นะ
ยังโหโหกว่าเฮาอีก
อืมผู้เพิ่นเบิ่งน่ะแต่ว่าสิให้บ่ตาว่าโอ้ย มีคนเว้าเจ้าดีแค่ที่บ่ตาก็บ่ว่าแล้วคนใหญ่แหละพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็เรื่อง อ่าท้องเรื่องหยังเกินแล้วเราก็เว้าจ้อยเว้าคือหลีเนาะ อ่าผู้นี้ก็ห้อยยันผัวฉันสิตาบน้ำเลยอ่า
เออ
เห็นผัวหายบ่
เอาแนวเพิ่นบอกว่าเด็กน้อยกำลังสิมาเฮาก็ว่าเออหั้นแหละ
อ่า
อืม
อืม
เออ
ของตอนนี้มันสิละฮู้เนาะ สากองจิตกับเราเป็นบทไอ้เนาะ
อ่า
อืม
อ่าเป็นล่ามแปลได้เดือนได้ได้มือหนึ่งสามแสนเราอ่ะ เออว่า
อันอันนี้คือเราเราเราเว้าเองนี่เนาะ
แต่ว่า ถ้าที่เจ้าผู้ยูมแล้วก็เบิ่งแล้วก็เป็นอย่างไรจะเป็นตาแบบนี้อยู่บ่
แต่
บ่ปานใด
บ่ปานใด
เออ มาเอาเอากันเดือนเดือนไปเข้าสองเดือนแล้วเหรอติ เนาะอยู่กันเนาะ
เดือนปลาย
เออกันเคย คอหาปูหายาอยู่บ่
เพิ่นบ่โทรให้
บ่รู้ให้บ่จักจ้าบ่
อืม
มือขอมือหยังนี่จ้ะ
อืม
บ่
ฮะ
มีแต่มือคอแล้วแล้วก็มือที่สองหันโทรหาอ้าย
เออเออเออ
เออ
อ้ายฝากเงินมาให้ห้าแสน
เออ
เออ
ท่านก็บ่ได้โทรเลย
อ่าอ่าอ่า
อืม
อืม
แล้วแล้วแล้วตอนนี้ก็ติดต่อเพิ่นได้อยู่บ่เจ้าติดต่อเพิ่นอยู่บ่
บ่
เออเนาะ
เพิ่นบล็อกถิ้มหมดละ
เออ
เออ
เอาพี่น้องเนาะหากว่าคลิปนี้ ญาติพี่น้องทางบ่าวพรเราเบิ่งอยู่กะ ถ้าว่าบ่าวพรเราเป็นจังซี่นี่ก็สิได้ส่งแล้วเนาะ
ก็สิได้ส่งแล้ว
จอยเอ่อได้ส่งได้พี่น้องเนาะอันนี้เนี่ย
สิฮอดสิฮอดเฮือนหรือบ่ฮอดก็แล้วแต่เพิ่น
อืม อ่าแล้วแต่เพิ่นได้นะ
แนวเพิ่นว่าบ่ต้องบอกเอื้อน้องเพิ่น
อ่า
อืม
อันนี้ให้อันนี้เว้าในกล้องเพื่อเป็นหลักฐานพยานพี่น้องเนาะเพราะว่าติดต่อบ่ได้เด้
เพิ่นบอกเองว่าบ่อยากรบกวนเอื้อน้องเพิ่น
อ่าแล้วก็ส่งก็นี่แหละที่มอบให้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วเนาะ
เลย
อ่า มอบให้ส่งให้พ่อหับผู้พี่น้องเลยแต่ว่าให้เราสวงก่อนให้เราสงบสติอารมณ์ก่อนอย่าบอกได้ที่เอ๊ที่บนคืน
เนาะ
แต่จอยผู้อยู่แล้วก็จะบ่กล้าอยู่อีกมันเป็นนั่น
แต่ว่าเรายังเปลี่ยนที่บนคืนจะเฮ็ดได้ได
อยู่ใช้บัดติ
ก็ จักสิอยู่ไสล่ะย้านบ่ได้อยู่เรือนจ้ะ
พวมอยู่หลายคนสินั่น แต่ว่าเราเฮ็ดเอาหรือหรือว่าเราเป็นซี่หรือนี่ ไปมอบให้เพิ่นรถเป็นที่ใด
เหมาะไปทางนี้แล้วเนาะ
ก็ ยังบ่ทันได้ไปบอกในบ้านเลย
อืม มอบไปเพิ่นแล้วเพิ่นพูดแล้วก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นสิขังแล้วไว้ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดได้ได้ก่อนก็
ใน ในบ้านนะบอกแล้วบ่ไล่บอกแล้ว
อ่า
บอกแล้วบ่
แม่น
บอกแล้วในบ้านนะ
ถ้าบ่ไล่บ่
มีแต่ว่ายังแต่แนวโฮมแล้ววะนี่
อ่า
อืม
ในในบ้านน่ะเพิ่นอยู่มานี่แหละเนาะ
แม่น
อ่า
อืม
เพิ่นว่าได้ใดอันตอนบอกอะไรบอก
แล้วสิว่านั่นแหละแต่ว่าเออพอคันว่าลูกเมียเขาบ่เอาบ่ได้แล้วก็ส่งก็ส่งเราว่าสิว่าหยังเราว่า
อ่า อ่า คือบัดนี้นั่น
มีแต่ว่าบอกตั้งแต่แนวโฮมเพิ่นเราว่า
คือ ก่อนมันสิค่ำอะนะชาวจ้อยเนาะอันนี้สิหาทางออกเนาะแบบว่า เฮามอบไปเพิ่นแล้ว เพิ่นสิขังไว้ก็แล้วแต่เพิ่นสิถ่ายแล้วสวงก็แล้วแต่เพิ่นสิชงก็แล้วแต่แหละสินะแต่ว่าเจ้าก็ อ่าอันนี้แหละเด้เนาะ
ข้อยบ่กล้าเอาไว้
อืม อันนั้นแหละแต่ว่าถ้ามันเป็นที่เจ้าบ่กล้าเอาเข้าเฮือนเจ้าของ
ใช่มันค่ำมันมืดก่อนแฮงในเด้เนาะ
เนาะ อ่า
ยากเลยเป็น
แน่ก็พวม
ยากเลยยากกว่านี้เลย
เป็นนี่มายากเลย
พวมผู้คนยังอยู่หลายเนาะพวมนี่อันน้อยผู้นั้นเมื่อก่อนผู้นี้เมื่อก่อนนี่
อ่า
แล้ว
แล้วเจ้าเนาะยังเงียบอยู่บ้านช่วงนี้
อืม
เงียบเลย
อ่า อ่าอุ่นอุ่นย้อนอ่า ยูทูบเบอร์ได้ได้พี่น้องเนาะ
เออ
อ่าอันน้อยจะว่าเป็นหยังบัดยามนั้นนี่คือว่าแฮงมาหุ่มท้ายหุ่มหยัง เอาสาวจอยเราก็ แต่ใดมาอยู่แล้วเนาะเฮ็ดอีหยัง
จำอยู่ว่าโตผู้เดียวนะ
เออเฮ็ดอีหยังก็ถ่ายคลิปพี่น้องเนาะอีกอย่างก็คน สาธารณะที่นะเกิดเรื่องราวที่ก็ถ่าย อ่าก็ให้เบิ่งแล้วก็ที่ละเราก็เฮ็ดลวกเจาะเจียสิจมไปเลยไผสิกล้าอยู่เนาะ
อืม
อ่า บัดญาติพี่น้องก็บ่ว่าสิบ่สิบ่สร้างติดตามสิบ่สร้างเบิ่งบ่
ก็เห็นเพิ่นส่งคลิปให้อยู่
อ่าอ่า เอาไว้บาดนี่
บ่เป็นหยัง
เอ่อ อ่า
มันเข้าได้เถอะจ้อย
เนาะ
เป็นหยังคนไล่นำหลัง
อ่า
อืม
ถ้าว่าเพิ่นได้เบิ่งอยู่กับบ่อยากให้ติให้ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
ตอนนั้นเพิ่นว่าหยังปู่ย่าอยากเบิ่งอยากเบิ่งหน้าลูกไผ่เพิ่นก็ส่งคลิปให้กับอ้ายเพิ่น
อ
อื
ื
ม
ม
อ้ายเพิ่นคือสิรู้อยู่ดอกอ้ายกับเอื้อยเพิ่นเบิ่งอยู่
อืมที่จะเบิ่งคลิปอยู่เนาะ
อืมอืม เพราะว่าน่ะอ้ายอ้ายกับเอื้อยเพิ่นน่าจะเห็นแล้วแต่ว่าแต่เนาะ
เลย
อ่าอ่าเพราะว่า
เขาเห็นเขาแล้วแต่เราที่บ่ได้เห็นเขา
อืม
อืมจักเป็นแบบใดเด้
คือ คือ เอฟ ซี เพิ่นน่ะเพิ่นเบิ่งออกตั้งแต่ตอนแต่บิดพุ่นเนาะเพิ่นว่าโอ้บ่ธรรมดาได้การเว้าการจาเราสินะ ถ้าเห็นน้องต้องใส่ก็ว่า เราเราน่ะเป็นคนแบบว่ามักมักเว้าแบบ อ่าจังใดก็ก็ง่ายคือฉลาดนะพี่น้องเนาะอ่า
อืม
ว่าบอลเบิดกับอวดฉลาดแน่สินะแต่ว่าแท้จริงเขาก็บ่ฮู้เราเราเป็นไงเราเคยเป็นครูเป็นหยังบ่
ก็บวชนำครูบา
อืมเคยเป็นอาจารย์แต่ว่าไปเบิ่งหมอแล้วคือได้ยินแม่บุญว่าเรามีเสน่ห์ได้บ่
อันนี้
เออเพิ่นมีเสน่ห์ได้
อืม มีเสน่ห์
อืม
ก็เพิ่นบอกคือกันว่า
ก็ให้ผู้สาวฮักสาวหลง
บ่เพิ่นว่าบ่ใส่ทางนั้นเพิ่นว่าใส่ทางเฮ็ดเวียก
อ๋อเพิ่นเพิ่นก็บอกเจ้าอยู่บ่
หางานง่ายเพิ่นว่า
เออ
หาใส่ภายในครอบครัวง่ายอยู่
เออเพิ่นเว้าเจ้าได้
เลย
อ่าแต่ว่าเจ้าได้จะมีหยังอยู่บ่เบิ่งทรงทรงสิมีอยู่เด้
เบิ่งมีหยัง
เอ้ามีสนอกเสน่ห์นะ
บ่แล้ว
มีอยู่นะเบิ่งเนาะไอ้ท่านบ่พรเราบ่เล่นมาหาพี่นะคุยนำโทรศัพท์อยู่
แม่นนั่นแหละ
เนาะ
กันเลย
แล้วเกิดแล้วไกลนั่นติ
สรุปไผติดเสน่ห์ไผกันแน่นี่ฮะ
<laughs> หาคำตอบบ่เจอได้บัดนี้ก็ได้เนาะ
เออ โยเนาะ บัดผู้นั้นมันเฮงอยู่ไกลเนาะแต่ว่าบ่พรมีเสน่ห์ชาวจ้อยเล่นไปมันคืออยู่นี่บ่พรมาหาเรา
<laughs> อืม จะลงไผกันแน่บัดนี้เนาะ
เออ เออมันเฮยแล้วไปจัก
เนาะ
เลย
เออเฮ้ยดีใช่ไหมวะ
เสื่อมแล้วจักบาดนี้
มันไปพาแล้วมันหาคุดขี้เดือนแถวขี้ชอกขี้ฉีกกูจัก
เออ เออ ลองฉีกไว้เนาะเออเชื่อม
<laughs> เสื่อม <laughs> รถขี้ฉีกกูจักบ่
เออ
โอ
ซีเรียสหลายว่า
้
กันพากัน
เว้าพอได้ยิ้มได้หัวเนาะ
อ่า
หัวก่อนพี่น้องเลย ว่าว่าแม่หมอเพิ่นก็เว้าเนาะว่าก็มีเนาะอ่าข้อยก็
อืม
แม่หมอบอกง่าย
ได้ยิน อืม
เพิ่นว่าจั่งใด
ๆแม่หมอบอกง่าย
เพิ่นว่าจั่งใด
อ่า
มีเงินให้ไปโลด
อันนี้ได้
อันนี้ล่ะ
เด้อ
เออ
เอ
เท่าใด
อ
อืม
บาดนี้ค่าขายเพิ่นเพิ่นจั่งสิไป
บ่
จุบค่ารถบ่
จุบค่ารถ
เออ
แต่พอเลยของเราบ่มีจุก
อืม
เพิ่นเฮ็ดให้เราเบื่อ
ค่ารถ เดี๋ยวเจ้าบ่ให้ติ
อืม
ก็บ่มีให้
เออค่ารถเท่าไหร่นะได้ยินแล้วว่าห้าแสนบ่มื้อ
บ่สองแสนห้า
สองแสนห้า
อืม
เด้อ
เอ้าเว้าบอนมันเบิดเว้าบอน ถึงอยากอายก็อยากอายถึงบ่อยากอายก็อย่านะจำสองแสนห้าลีนี่ จำเจ้าบ่กล้าเว้าข่อยสิเว้านำกันเบิดกูคนนี่ลองเบิ่งแต่ว่ามันชีวิตเจ้าอหลีแต่ว่าเจ้านี่นี่นะทีมงานเบิดกูคนนี่ได้ผู้ละสี่ชาห้าสิบผู้สิบชาวพันก็ว่ากันน่ะ
อืม
ก็เห็นเออเว้าอยู่เพิ่นว่าอันนั้น
เออ ให้ไปถ้าว่าที่
เห็นไปเห็นวิทย์เนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นวิทย์อหลี
อืม อืมแต่ว่าเว้าว่าเอาเงินให้แล้วแล้วไปนี่
นั่นก็สิไปนะ
ผมคนบ่มีเงินนี่บ่ตีแล้วได้
ไว้เมื่อวานนี้มีอยู่แสนหนึงแต่เพิ่นเอาไปแต่ตอนเช้าพุ่น
อื
อื
ก็เลยได้
ม
ม
อันนั้นแหละจึงงอมๆอยู่หั่น
อืม
จังซั่นเอาจังซี่เด้อเจ้าลมกับ อ่าแม่บุญแล้วก็กับนี่น้องเบิ้งใช่ว่าสิออกกันข้อยก็สิออกซอยอยู่ใช่ว่า
แบบใด
อ่าเอาใช่ว่าคือแม่หมอเพิ่นเว้าอีหลี
แบบใด
แต่คือเราได้เงินนี่เราเราไปโลดนะ
กล่องแกงรถว่าซั่น
อ่าอันนี้เราบ่มีเงินค่ารถเมื่อเราก็เลย
เท่าไหร่
อ่องๆแองๆเราบ่มีที่โตเราจะกีบเนาะ
อืม
บ่บ่มี
อ่า บัดปากทางพี่พี่น้องเลยอืม
เนาะ
เนาะ
เออดี
สบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะ
เออสบายดีพี่น้องเนาะอ่า
เนาะ
อ่าบ่ตีได้แต่บ่มีเงินค่ารถเมื่อเพื่อสิฮอด
มั่นใจบ่ล่ะบ่ตา
ไปบ่ได้เด้
เวียงจันทน์
บ่ตา
จักมั่นใจแน่นใจเด้เนาะผู้เป็นเมียกันนี่นะ
อืม
มั่นใจบ่ถ้าหากว่าเรามีเงินแล้วเราสิเมื่อย
เพิ่นก็เว้ากับข้อยหลายเทื่อแล้วว่าคันมีเงินสิเมือ
อืม
ยัน
อ๋อนี่เว้าตามสาวจ้อยเว้าเด้เพราะว่าแม่หมอก็ว่าแต่ว่าได้เงินแล้วเมื่อเลยไป
เดี๋ยวนี้เบิ่งไปแล้วกลับมาอีก
อยากเมือเลย
เพิ่นว่าหยังก็ไปหาหมอ
เมือเลย
ครับผม
ปินน้าเมื่อแล้วบ่อยู่นำลูกนำเมีย
อืม
โอ้ปีหน้าเมื่อแล้วเนาะ
แล้ว
สิ่งที่บ่เมื่อก็คือ
อืม
ปินเมื่อแล้ว
ยังขาดเงิน
ยังขาดเงินอยู่
ค่ารถ
อืม
เมื่อเมื่อบ่เป็นบัดนี้
คันว่าปินเมื่อแล้วก็สะทุแล้วให้มันหมดเวรหมดกรรมแต่ข่อย
อืม
ข่อยแฮ่งยังอยู่กับลูกก็สบายใจ
แต่เพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องผีเรื่องสางบ่ซั้น
บ่มีหยังเลย
พี่พี่กับพี่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นละเพิ่นเอามานำตอนเพิ่น
อืม เออ
อืม
มาเพิ่นเอามานำ
เออแล้วเข้าเฮือนเจ้าบ่ได้บัดนี้
ก็คือสิแม่น
โยเนาะจังโวยวายมีแต่พระมีแต่ของดีอยู่เดี๋ยวหอมเบิดว่า
อืมนิสัยก็มีติ
มันจะมี
ดีแล้วมีของดี
ก็มีแล้วเจ้าถิ่นรักษาข่อยอยู่
เออ
เออ
อืม
ยันว่า
เออเฮือนชานลานแป้นเนาะ
ปู่ย่าตายายเพิ่นเข้าเฮือนข่อยบ่ได้
เฮือนชานลานแป้นมันมีได
มี
ผู้ปกปักรักษาพี่น้องเอ้ย
เจ้าถิ่นเฮือนข่อยแห้งๆอยู่
อืม
รักษาลูกหลาน
คือจังซี่ได้น่ะถงแล้วก็เกียมพร้อมแล้ว เราน่ะอยากเมื่ออยู่แต่เราบ่มีเงินแต่ว่า
อืม
เพิ่นจะเมื่อหลายเทื่อแล้ว
เว้าคือสาวจอยเว้า แต่ว่าสาวจอย
เก็บเครื่องนี่เทื่อเทื่อที่สามเทื่อที่สี่ละ
อ่า
ปา
ผู้ที่ฮู้ว่ามีบ่มีนี่แม่นสาวจอยเพราะว่าอยู่นำกันอ่าเพราะว่า
โธ่
เพิ่นบ่มี
คนทงคนไทยเพราะว่าเคยรู้จักอยู่เนาะ
เพิ่นมีตอนนั้นก็สามล้านปลายสี่ล้านเงินมา
อ่าแต่ว่าเป็นอะไร
เงินสี่ล้าน
อ่า
นะ
บ่
เพิ่นแต่งหีบ
แล้วก็เบิดแล้วจ้อย
หมด
อ่าเนาะแสดงว่าฉันแหละบัดไปดำให้ดำหน้าก็ชื่อกินอยู่กับมือเนาะ
ดำนาบ่ได้เอาเงินเอาแต่เขา
เอออ้าวจะพอแล้วฉันเนาะ
เอาแต่เขาจนบ่มีเงินติดตัวหมดผัวเมีย
เขา
อืม
อืม
พากันเดี๋ยวนี้เด้อฮะพอได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่ได้เนาะ ทางเจ้าก็บ่ให้เนาะบ่มีเงินคือกันเจ้าก็ได้เนาะบัดนี้
บ่มีแล้วมีแต่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกตอนนั้นเขาเจ้าเบิกผู้ละพันก็เพิ่นออกตลาด
เมียก็บ่มี
อืม
อืม
ออกตลาดแล้วก็ยัง
คือคือข่อยเว้าอันแหละ
ยังยัง น้ำพอสร้างเงินพันหนึ่งก็เลยขอว่า
อืม
เบิกให้เพิ่นก่อนจะค่อยมีเงินมีแนวจำเป็น ก็ปานนี้ยังบ่ทันเห็น
อืม
อืม
คือข่อยเว้าแหละแต่ว่าคือ เป็นความเจ้าคิดอหลีหรือว่าเป็นคือทางแม่หมอเพิ่นเว้าอหลีนี่ทำสองแสนห้านี่เว้ากันเบิดกูคนนี่ก็คือสิมีอยู่คนออกซอยข่อยว่า บ่พอจะบ่พอละเมื่อเนาะพอละได้ยินมือเมื่อพี่น้องเนาะ
อืม
หนึ่งในหั้นก็มีบ่จิตนำแน่แหละพี่น้อง
อันนี้แหละแต่ว่าบ่ตาก็บ่ใจจืดใจดำปานนั้นดอกว่าแต่ว่าบ่กล้าเว้าก็สิลองเว้าให้อยู่ว่านะแบบว่าถามกันเบิ่งว่า
อยากให้เราช่วงก่อนนะเนาะ
เพิ่นเฮ็ดเอาเลยบ่จิตเฮ็ดเอาเลย
เราว่าเฮ็ดเอา เราบ่มีเงินติดตัว
เฮ็ดเอาสิบ่
อืม
แม่หมอว่าเฮ็ดเอา
อืม
เฮ็ดซ้ำอ้อยเอาซื่ออยากให้ลูกเมียเปิดซื่อ
เพิ่นว่าเฮ็ดเอาสำออยให้ลูกเมียเบื่อ
อืม
บัดเพิ่นเพิ่นบ่อยู่กับ
เออ
ลูกกับเมียแล้ว
อืม
คันสิ
ออยขึ้นแล้ว
เอ่อ
โอ้เราเตรียมพร้อมกันแล้วเพราะว่า
ออยขึ้นแล้ว
แต่ฮู้จักเล่านั่นเราบ่ได้เป็นคนนั่นนี่เด้เราบ่ได้เป็นลายเราเว้านี่เด้
อืม
ก็บ่ได้เป็นจังซี่
อืม
มืด
อ่า
ลายเลยได้
แต่ถ้าเพิ่นดูดนี่เพิ่นเป็น
เออ
แสดงว่าเรา
มือมือชุมข่อยมาก็ยังบ่ได้เป็นเลยเนาะ
อืม
บ่
อ่า
เอ้าอะไรไปเก็บยานางกันอยู่เนาะ
น่าก็เป็นสี่ห้ามื้อ ประมาณอาทิตย์นึงแหละ
เออ
เอาเงินมาใช้เสียซื้อ
เพิ่นเป็น เมื่อคืนเมื่อวานนี่เอาเงินน้ำค้อยเมื่อวานไปซื้อยาแล้วก็ไปซื้อยาตัวนั้นเลย
อืม
เพิ่นก็ว่าสิไปซื้อยามาปัวเพิ่นแล้วเนาะ
อืม
อืม
อ่า
ยายเอาเพิ่นว่ายามีแห้ง
เอาเงินมาในเฮ้ยสิไปซื้อยาเลยเนาะอืม
ก็เห็นเพิ่นจมเมื่อยเมื่อยพอละเจ็บแอวหลายมื้อ
ยังเว้าอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เนาะยัง
เอ้าลูกเจ้าไปแล้วเออ
ยังเว้าอยู่ไปไปเบิ่ง
อืม
อ่าเนาะ
อ่าไปเบิ่ง
ไปแม่ไปแม่เนาะ
อืม
อืมพี่น้องก็พอดีแหละซื้อ
เออ จักอะไร เด่นใต้เด่นเหนืออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าซื้อนมมาต้อนเพิ่นนำอยู่พี่น้องเดี๋ยวเมื่อจะเอาให้เพิ่น
อืม
อ่าให้แหละ
จักสิว่าจั่งใดเนาะทาง
ลูกเนาะ
นี่ก็สิเอาเงินให้เพิ่นพอได้ติดตรงจากนั่นแหละ
ผู้เป็นผัวก็
เนาะ
พี่น้องเอ้ยเล็กน้อย
อ่า
สร้างเป็น
เอา คือว่าตาว่าแหละเนาะ อ่าแต่ว่าแม่นอหลีนะแต่ว่าคือเราต้องการว่าซั่นอหลีก็ ก็เว้า
ลองเว้าเบิ่งเนาะ
เอ่อให้เบิ่งกับกับ
อ่าเป็นจั่งใด
ถ้าสิว่าบ่อนเบิดก็ น่าเวทนาอยู่ได้มาบ้านเพิ่นเมืองทานแต่ว่าบ่มีเงินติดธงติดไทยพี่น้องเนาะ
อืม
อ่ามันก็สิหนีก็หนีบ่ได้สิเมื่อก็เมื่อบ่ได้คือจะเฮาไปไทยบ่มีเงินจักบาทขึ้นรถแท็กซี่เพิ่นสิเมื่อใช้เนาะ
ค่ารถกลับบ้านติ
ก็ได้ใช้ใช้แผนนี้บ่
อ่า อ่า
บ่ดอกเนาะ
และใช่บ่ใช่ก็เว้าตามเจ้าจ้อยเว้าตามแม่หมอเว้าได้เ
อืม
นี่คือเพิ่นท่วงเองได้ได้นี่เราอะ
ออ อ่านี่เพิ่นทวงเองเนาะอ่าบ่แม่นสิว่าปรุงแต่งเอาเองเนาะ
แม่น ย่อคันขึ้นมาก็มันยังบ่งามแหละเราอะ
อ๋อ
ย่อคันขึ้นมาก็มันสิได้แหละ
เนาะคันขึ้นก็สิได้เด้อติ
แม่น
เออเนาะพี่น้องเอ้ย ยังนั่งขมุกอยู่เนาะเว้ากันเว้าคนเดียวนะบ่ได้ก็
อืม
โอ้ผู้เดียวแล้วนั่นแหละ
จักว่า
โอ้อวบอยู่หั่น
เบิกจะบ่ครับเนาะ
ฮะ
ไสเราเช่าแล้วบ่ทางนั้น
ยังเลยนั่งอยู่พุ่น
บ่ทางนั้นน่ะนะ อ่า อ่า
สิเอานั่นให้แล้วมาสิยังสิมาพี่อยู่บ่
เออเราก็สิมาพี่แล้วนะลูกเราเช่าให้แหละ แล้ววันนี้ก็นี่นะอยาก เซิบๆอ่าเบิ่งทางนั้น อ่าบ่ได้ไปถามถามเบิ่งเนาะมันเพิ่นเพิ่นสิเอาจังใดนะแต่ว่าเออสีนี้แล้วแล้วก็ สิสมทบน้ำแล้วสิออกไปหากินข้าวกินน้ำได้พี่น้องเฮ้ย
มีแต่สิให้เราโลดเลย
อ่าหิวข้าวเนาะ เนาะเอาเรามาก็สิให้เราลดเนาะ เออมันจัง ง่าย เออบาท อ่า
พันสาม
โอ้ <laughs> สิ่งเลยเนาะ วุ่นวุ่นมา อ่ะเดี๋ยวป้าตาไปเอานมมาก่อนสันเนาะ อ่า อ่านมมาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ถ้าสิส่งถ้าสิส่งเราเมื่อแบบบ่มีเงินบ่มีคำก็เวทนาคือบ่ตาว่าอยู่นั่นแหละ อ่าซัวก็ บ่ซัวก็ซัวก็เฮ็ดได้มาอยู่นำเฮาแหละเนาะ อ่าจะว่าสิส่งเพิ่นเมื่อก็ เอาให้มันนี่ซะพี่น้องเนาะ ว่า เพิ่นเฮ็ดเอาพวก ฮ่า
จะได้บ่ตา
ฮะ และยาวนมแน่แล้วอ่ะ
เมื่อแน่บัดนี้เฮาก็ได้
เออเริ่มเลยเด้
บ่ไหวแล้วเด้
หิวข้าวแล้ว
แม่น
อืม
สาวจอย
อืมเนาะเอาไปละ
จ้ากันถือจ้ากัน
อืมนี่นี่
ถือจ้าน้องกัน
พี่เนี่ยพี่โอ้ยไปช่องมือแล้วผู้
ถูกกัน
เอ
ขอบใจเด้อ
้ยเขินอีก <laughs> เนาะอ่า
จบงอแท้บัด
อ่ะแต่แถวเด้อบ่ได้ติดเนื้อติดตัวเด้อ
อืม
คนละ
หึ
เอื้อยคนละ
บ่อันนี้จะให้เจ้า
เออไปแล้วอะไรเจ้าอาจจะว่าเพิ่นนี่ก็สมทบกัน
ถามบอกเพิ่น
อ่าเนาะ
บอกเพิ่นอันนี้จะให้เจ้าอันนี้
อ่าอันนี้คือแต่ว่าจังใดสินะว่าเออเพิ่นสิตกลงเอาแบบใดแบบใดก็ อ่าจังว่าเนาะแต่ว่า นี่ก็โยเนาะ สองแสนห้าค่ารถ เออก็ให้แล้วเนาะเฮ็ดได้ได้จ้ะ
ให้ช่วงก่อนนะเนาะแม่นบ่
อ่า โอ้ให้ช่วงหมดคำบัดหน่อยผู้นั้นเมื่อผู้นี้เมื่อ ผู้นั้นเมื่อผู้นี้เมื่อสาวจอยแล้วเหี่ยวสิบ่ยอดไปบ่ อืม
เพิ่นเองก็ย่านเฮือนนะเฮือนเองนะบัดนี้
ไว้มีแต่ว่าทำวันนี้นะพวม อ่าทั้งเขาเอ้ยเขาอ้ายทั้ง ทีมงานบ่ทันเมื่อนี่อ่าปรึกษากันโลด
ทีมงานเฮานี่แหละเนาะ
ชวนขึ้นท้ายรถไป <laughs>
อ่าไปช่วงอยู่กลุ่มผลวิทย์แล้วก็วิทย์แล้วแล้วก็แล้วแล้วก็
นั่นก็โอเค
อ่า มันขึ้นอยู่กับเพิ่นเพิ่นสิ
มัน นั่นนะ
เพิ่นสิค้างไว้เพิ่นสิชงก็บ่แล้วแต่เพิ่นแล้วบัดนี้เฮามอบเลย
คันเฮาสิเอาขึ้นโอ้ยคันเฮาอันน่ะสิจ้างเพิ่นมาเอาเดี๋ยวต้องมีค่าใช้จ่าย
โอ้ยเนาะเพิ่นบ่มาแล้ว
เพิ่นว่าแพงเลยลุงบอกเมื่อกี้นี้ว่าล้านหนึง
เออเพิ่น
ล้านหนึ่ง
เพิ่นบ่มาทำไมเพิ่นมาเอา
ปานนั้นติเห็นเพิ่นว่าอย่าได้แค่สองเงินค่ารถแล้วยังเมื่อ
อืมอันนี้แหละว่าจังว่าบ่ท่าหาฮอดกลุ่มนะแต่ว่าเออแบบลอง
ส่งขึ้นรถแล้วก็
เออ
เพิ่นเอานั่นบ่อยากยันแบบตึมๆๆในรถเนาะ
เออ เอาฉันสิว่าแบบ
สิบ่เป็นหยัง
เข้าไปแล้วถามแล้วจะดีสินะแบบว่าเออเอาอ่า
ลองบ่
ผู้เป็นเมียก็บ่เอาแล้วสินะ
ถามเพิ่นคนก่อนได้
ลองกันหลายคนเลย
อ่า
ลองตามเขานะ
พร้อมกัน
อ่าผู้เป็นเมีย
ไปเข้าไปทำแล้วกัน
เออไปซะเนาะผู้ อ่าผู้อืมผู้เป็นเมียก็บ่เอาแล้วยังบ่เอาแล้วแล้วก็
ถามก่อน
อ่าให้ถามเบิกพี่น้องเนาะอืม แต่ว่าอันนี้ก็คุยกันข้างแน่แล้วก็ อ่าเป็นจังใดก็ว่ากันบัดนี้สินะ เอาซั่นโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนจังใดก็เอาไว้พบไว้พ้อเนาะกับทางออต้าในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
พอส่งก็ส่ง